สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ใน map ที่ชื่อว่า Siren Head เวอร์ชัน0.0.16 นะฮะ ยิงอะไรกัน ทำไมเราไม่มีปืน เฮ้ย Bit Worm แล้วโอ้เดี๋ยว <laughs> นี่อะไรเนี่ยนี่ตัวอะไร เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ไม่ทันได้ตั้งตัว มีปืนด้วย มีปืน มีปืน ขึ้นขึ้นคือโอ้ย เกือบ ตัวอะไรเนี่ยเมื่อกี้ ข้างล่างนี้ Bitch Worm นะฮะ เดี๋ยวก่อนเลือดผมจะหมด แล้วทำไม Bitch Worm มาอยู่ที่เครื่องบินเนี่ย ติดเครื่องบินเหรอ ตกเครื่องบิน แล้วมันยิงได้เหรอ ซ้ายมือนะฮะ มีเลือดของ Siren Head นะครับ map นี้นะฮะ เป็น map เจ้าของเดินกับ map Siren Head map แรกที่ผมเคยเล่นนะครับ เป็น map ที่ก่อน เอ้า ยิงนี่ด้วย หายไปแล้ว อันนี้น่าจะเป็น Boneworks ใช่ไหม คืออันนี้เป็น map ที่มารีเมคใหม่จาก map เดิมนะฮะ นี่คือ <laughs> ลงไปนอนดิ้นกันแบบ ขอหยิบปืนก่อนได้ไหม ปืนเอามาเอามา อ๋อ คือแบบหยิบได้ทุกคนเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห มีเพียบเลยครับ ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าต้องเก็บเงินเพื่อซื้ออุปกรณ์เพิ่ม มีเงินด้วยใช่ไหม นี่ไง ผมมีอยู่100นะฮะ สู้กับพวกนี้แล้วได้เงินเหรอ คือจัดการได้แล้วได้เงินใช่ไหม เดี๋ยวนะขอดูหน่อย อ่ะลุมไปลุมไป อ้าวหายไปแล้ว ไม่เห็นได้เลย นะตัวเรา โอ้ได้ครับได้350อ๋อโอเคโอเค เป็นที่ฟาร์มเงินนี่เอง ไหนไหนมาอีกไหม เห็นนะผมได้ยินเสียงคนสู้แถวนี้ฮะ แถวนี้มีเสียงตัวหนึ่ง เสียงใครใช้มีดใช้ดาบอะไรอยู่นะฮะแถวนี้ นี่อะไรเนี่ย นี่คืออะไร เห็นนะ อ๋อต้นไม้ <laughs> ดูไม่ออก เพื่อนสู้กับอะไรอยู่ เสียงสู้กับใครอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมยิงเราอ่ะ อ๋อไม่ใช่เพื่อนเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบางอาจมายิงขอ reload แป๊บนึงโอ้โหยิงจริงด้วย ใครก็ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊ยอุ๊ยนี่ไง Boneworks เจอแล้ว เพื่อนช่วยหน่อยแล้วข้างหลัง <laughs> ข้างหลังมันมา <laughs> ผมมองไม่เห็นครับเข้ามาในถ้ำมา ตรงนี้มีแสง อ้าวเข้าไม่ได้ เข้าถ้ำไม่ได้ติดติดเป็นไง ไหนดูหน้าหน่อย มันต้องเป็นโครงกระดูกไม่ใช่เหรอ อันนี้คือถ้ำของตัวอะไรเนี่ย ถ้ำของตัวอะไรไม่รู้เดี๋ยวสู้ตัวนี้ก่อน ดูเงินนิดนึง มีปืนแรงกว่านี้ไหม เอาไปเดินให้มันตีทำไมเพื่อน ไม่แน่ใจว่าสู้ได้หรือเปล่านะเพราะว่าต้องนานแล้วเนี่ยอ้าวหายไปละอุ๊ยมันน่าจะมีเลือดบอกนะว่าเหลือเท่าไหร่ อ่ะไว้ก่อนขอดูในถ้ำก่อน ถ้ำนี้ตัวอะไรมันต้องมีสักตัวหนึ่งหนอนหรือเปล่า Bitch Worm Bitch Worm อยู่ในอุโมงค์นี่ไม่ใช่ถ้ำสวัสดีเพื่อนวิ่งหนีอะไรมา วิ่งหนีอะไรมากัน <laughs> วิ่งหนีอะไรมากัน เดี๋ยวนะทางนี้เหรอ เราอยากรู้ ขอไปดูหน่อย ได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงในถ้ำมันจะมีตัวอะไรอยู่ ตัวอะไรอยู่ในถ้ำบ้าง เราเจอ Bitch Worm Boneworth นะครับแล้วก็อุ๊ย ตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไรอ่ะ มีหน้าเขียนอยู่ที่กล่องครับเป็นบ้านนี่ใช่ตัว Milk Walker หรือเปล่า Milk Walker Ambassador ผมไม่เคยเห็นอ่ะไม่เคยเจอ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะเหมือนเป็นกล่องนมแล้วก็เขียนเป็นหน้านะครับมีแขนมีขา <laughs> น่าจะใช่มั้ง Milk Walker Ambassador เลือดก็น่าจะเยอะ สู้คนเดียวไม่น่าจะไหว ขอดูชัดๆหน่อย หน้ายิ้มนะฮะ โอเคตัวอื่นมีอีกไหมในถ้ำ ในถ้ำก็ได้ยินเสียงคนสู้กันอยู่ อ๋อเป็นคบเพลิงเป็น แท่งไฟอันนี้อะไรเงินเหรอ อ้าวได้เงิน เท่าไหร่65 บาท มีเงินตกบนพื้นด้วยโอ้ตกใจหมด นี่มันไอ้นี้ Country Road ใช่ไหม หัวกลับด้านไหม ดูสิ Country Road หัวต้องกลับด้านสิแต่น่าจะใช่นะเพราะว่าเขียนที่หน้าเว็บตัวที่คล้ายที่สุดก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ มีแค่ Boneworth กับ Country Road ที่เป็นแบบคล้ายๆโครงกระดูก เหมือนจะไม่ได้มี skill อะไรนะทุกตัวตีหมดเลยหรือเปล่า ลองตีมาสิโอ้โหตีทีหนึ่งครึ่งหลอด ตีอย่างแรงเดี๋ยวออกมาได้เหรอออกมาได้ด้วย นี่บ้านใครเนี่ยเอาเพื่อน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 เข้าไปด้วยเข้าไปด้วยแป๊บนึงแป๊บนึงปิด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 ไม่ทันปิด เฮ้ยออกมานี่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  ไม่ได้ตั้งใจจะลากเข้ามานะเพื่อนปิดประตูไม่ทัน อยากจะหลบด้วย เฮ้ยเราไปสู้ Siren Head ดีกว่าไปเพราะว่าเพื่อนสู้กันอยู่ ตามเสียงไปฮะ มันมีทั้งหมดเดี๋ยวนะดูก่อน มีทั้งหมด7ตัวนะครับเราเจอไปแล้วมี Bitch Worm Boneworth แล้วก็ Country Road Milk Ambassador Milk อะไรนะ Milk Walker 4ตัว เสียงตัวอะไรแถวนี้เนี่ยนี่ไง Siren Head นี่โอ้โหทำไม อ้วนท้วนสมบูรณ์อย่างนี้ตัวนี้อยู่ที่รถไฟนี่เองไอ้เครื่องบิน มา กินเยอะจะไหมเนี่ยตัวนี้ สมบูรณ์ใช่ ปกติต้องผอมๆไม่ใช่เหรอ โอ้โหขึ้นมา <laughs> ขึ้นมาบนเครื่องบินได้ด้วย โอ้โห ตรงนี้ก็ Siren Head อันนั้นคือตัว Country Road ใช่ไหม เลือดเหลืออีก30,000โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันตาม ต้องช่วยกันเพื่อนต้องช่วยกัน map ที่แล้วมันมี RPG ด้วยใช่ไหม map นี้ไม่เห็นมีเลย ที่หน้าเว็บก็ไม่มี game pass นะครับ หรือว่าต้องซื้อตรงนี้ตรง shop ตรงนี้เสียงน่าจะเป็น Country Road Siren Head ไปไหนนี่ไงนี่ไงเห็นปีกเห็นแขนอยู่นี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 ่โอ้มาไกลเลย ลากมาแล้วลากมาแล้วไม่ต้องลากไปที่อื่นนะให้มันติดอยู่ที่เครื่องบินนี่แหละ สู้ง่ายหน่อย ยืนดูแผนที่อยู่ <laughs> จะยืนดูแผนที่ทำไมไม่หยิบปืนขึ้นมาช่วยสู้เพื่อนอ้าวอ้าวอ้าวโดนตบเห็นไหมเห็นไหม มาอีกแล้วข้างล่าง <laughs> ตัวแจมนี่มาบ่อยเหลือเกิน เฮ้ยมี shotgun ด้วยเหรอหมดยังหมดแล้วได้เท่าไหร่ อ้าว ทำไมผมไม่ได้ตังค์ ทำไมผมไม่ได้ตังค์เลยอะยิงไปต้องเยอะ คือคนที่สู้คนสุดท้ายได้เงินเหรอ อย่างนั้นหรือเปล่า อ่ะผมไปหาตัวอื่นต่อ เหลืออีกกี่ตัวมีทั้งหมด7ตัวนะฮะ เราเจอไปแล้ว5ตัวหรือเปล่า Siren Head Country Road มี Long Horse ที่ยังไม่เจอแล้วก็อีกตัวหนึ่ง โอ้บ้านก็มืดซะเหลือเกินมี Cartoon Cat กับ Long Horse 2ตัวที่ยังไม่เจอ เดี๋ยวผมดูอันนี้ก่อนดู shop หน่อย ตัวเล็กมาก มีเรดาร์ครับ มี map มีเป็นคบเพลิงวิตามิน medkit ไอ้สองอันนี้มองไม่เห็น <laughs> มองไม่เห็นจริงๆตัวเล็กมาก280กับ200เนี่ย เรดาร์คือช่วยจับสัญญาณของตัว เราเลือกได้ไหมว่าตัวอะไรจะได้ไปหา game pass แล้วใหญ่เลยมองไม่เห็นเลย มี minigun ด้วยเหรอ ผมไปหา Cartoon Cat กับ Long Horse ก่อนอีก2ตัว ที่เหลือเจอหมดแล้ว ไม่ต้องตามมาเลย เดินตามเหมือนเป็นเพื่อนเลย นี่อะไรเนี่ยเฮ้ย Bitchworm โอ้ เดี๋ยว เกือบ ไปหาที่เหลือก่อน จริงๆเก็บเงินตามพื้นง่ายกว่านะ เฮ้ยนี่ตัวอะไร นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไร เดี๋ยว Country Road กับตัวอะไรเนี่ยว่ายน้ำอยู่ อ๋อคนใส่ชุดอันนี้หรือเปล่า ใช่จริงด้วย Warehouse ครับโกดัง โอ้โห นี่ตัวอะไร Cartoon Cat เหรอ ขอดูหน้าหน่อย Cartoon Cat จริงด้วยโอ้เดี๋ยว Cartoon Cat ติดกำแพงครับ เดี๋ยวนะผมขึ้นไปบนรถได้ไหม โอ้โห Siren Head ก็มาทุกตัว <laughs> ขึ้นมาบนรถเพื่อนขึ้นมาบนรถ ไปแล้วนะการ์ตูนแคท มีเงินเท่าไหร่ละ780แล้วครับ เก็บที่พื้นง่ายกว่าเยอะนี่ก็ถ้ำแสดงว่ามันเชื่อมกันใช่ไหม นะขอลองซื้อ map ดูหน่อย50 บาท ไม่ได้ช่วยอะไรเลย map จะรู้ไหมเนี่ยว่าอยู่ไหนโอ้โหดูยากมากเครื่องบินอยู่ตรงกลางนะฮะ แล้วที่เหลือคืออะไร ขวามือล่างเหมือนเป็นเมือง เครื่องบินอยู่ตรงกลางแล้วเราหันหน้าไปทางไหนเนี่ย มันไม่มีทิศบอก มันต้องมีคนส่องไฟฉายให้ เราอยู่ตรงไหนเนี่ย ข้างล่างไม่มีโอ้ได้ยินเสียงว่าแล้ว อยู่ทุกที่เลยโอ้โหตรงนี้ก็มี <laughs> นี่ไง มิววอลเกอร์ เมื่อกี้อยู่ในถ้ำทำไมออกมาได้ อ้าวเข้าไม่ได้เหรอ เข้าไม่ได้เหรอเข้าได้ไหมเนี่ยเข้าได้ครับ <laughs> เฮ้ยแต่เขาขึ้นมาบนรถไม่ได้ขึ้นมาได้ด้วย นี่ไง Long Horse โอ้โห มัน long เกินไปแล้วเนี่ย ทำไมตัวยาวขนาดนี้ไม่เคลื่อนที่ด้วยติดเหรอหรืออะไร นี่เพื่อนอยู่ข้างในใช่ไหม ข้างในมีอะไรอะห้องน้ำเหรอ ตำรวจสถานีตำรวจนี่มีเงินมีเงินมีเงินหยิบก่อน นี่เป็นเมืองนะฮะ เฮ้ยร้านปืน มีเงิน นี่ไงมีปืนโอ้มี shotgun ด้วยเดี๋ยว ผมโดนแล้วเลือดไม่ลดแฮะ เนี่ย เป็นมิตร นี่เป็นโซนเมืองอะผมเจอหมดแล้วจริงๆ Bridge Worm น่าจะอยู่ในนี้นะ เพราะว่าเป็นอุโมงค์7ตัวครบแล้วนะครับเจอหมดแล้ว นี่คือ map Siren Head Rebirth นะครับ map เดิมที่เอามาทำใหม่นะฮะ โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ